ปีต่อไปนะครับ นักท่องเที่ยวสองคนนะครับ สามารถมาเต้นกันได้เลยฮะ
เดี๋ยวค่อยไปนะอยู่กันไปกันก่อน มาหน้าเวทีเลย
ขึ้นมาเลยก็ได้นะเอาจริงอะ
วันนี้จะไปเหนือกันนะ จะไปไหว้พระหรือจะไปบนดอย เพื่อนๆก็ต่างเฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวันพอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันแล้วขึ้นบ้านไปก่อนจู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักจิ้มแต่ต้องโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร ถึงมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรเสียงอะไรนะ จะจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโต
สมุทรปราการเอาแล้วลาดลีอย่าไปยอมมา
ให้ให้ให้สีให้สีฟ้าไฟฉายคนละสีเลยแบบว่า
ก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
ลาดลีอย่ายอมลาดลีอย่ายอมมา
ลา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  แต่จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักจิ้มกับโตโตอยู่ในห้องนอน
อันนั้นอันนั้นจังหวัดอะไรนะ สมุทรปราการเอาแล้วนะเราอย่ายอมนะเราอย่ายอมนะ
ที่เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่สนไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ้มตุ้มตุ้มแกจะจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
สมุทรปราการเขาเอาแล้วลาดลีใส่เสื้อนักเรียนนี่อย่าไปยอมนะ ที่ใส่เสื้อนักเรียนนั่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
เราก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยลงไปตั้งแต่เช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่จนคำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระรู้คำมามาด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนั่งแต่ไปแล้วมันก็คำไอ้ที่ว่าสองคำคืออะไรคืออะไร จะจิ้มก็คือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือโตโตจะจิ้มก็คือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่
สมุทรปราการเอาแล้วชลบุรียอมเหรอ
ตุ๊กแกก็คือโตโต
ชลบุรีอย่าไปเสียหน้าสิบ้านผมอ่ะ
จะจิ้ม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลาลาลา
ข้อเข่าอย่างดี อีกเพลงได้ไหมอะ
ต่อเลย
ถึงไหมแรงถึงไหม
เต้นหน่อยเต้นหน่อย ลองอยู่ตัวเงียบอยู่ดูบ้างลองอยู่เงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการข้องเกี่ยว
คนรถกระบะอย่าไปยอมนะ
รถกระบะมาโอ้โห
เคยออกไปเที่ยวเบื่อคนบ้างพอจะเจอเขาก็ทำอยากจะให้เขาทั้งใจ
ข่าวจั๊ว
น่ารักกับสาว
พักหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมาทุกวัน
มาก
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป
ว่าถ้าเต้นขนาดนี้วางของลงเถอะ
ปลุก ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงมันเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีแต่เสียงเพลงในใจ
ยอดเลยอะข้อเข่าโคตรดี
แก๊งนี้มีแฟนกันยังเนี่ย ขอให้มี
ปกตินอนแอร์ตลอดไง
ฟังแต่ใจเต้นบอกเธอใช่คนอื่นว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเองรักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจแต่เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนเดียวยิ่งมีใจเธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงที่ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงมันเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีแต่เป็นเสียงเพลงในใจ เออเต้นเอ้าเออเร็ว ขอบคุณนะคะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจแต่เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนเดียวยิ่งมีใจเธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงมันเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่ เคยเงียบเหงา มีฉันเป็นเสียงเพลงในใจ ขอบคุณนะคะ เออเดี๋ยวก็ขอยินดีต้อนรับนะคะนักกีฬาทุกท่านนะคะที่มาจากทั่วประเทศไทยนะคะที่มาแข่งราชบุรีเกมในครั้งนี้นะคะเอ่อราชบุรีของเรานะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำเอ่ยเขางูเอ่ยมีอะไรคะคุณบุ๊ก สถานที่เที่ยวมีอะไรคะ
จำไม่ได้ดิ
แกรนด์แคนยอนอยู่ตรงไหน
แกรนด์แคนยอนราชบุรีครับ อยู่ที่ไหนของราชบุรีก็ไม่รู้นะครับ
แต่แต่ที่ชลบุรีนี่ผมจำได้แม่นเลยนะ
ชลบุรี
ชลบุรีฝั่งนู้นอะ สนามเทนนิสอะ ตรงเทศบาล
นี่มาจากชลบุรีนะครับ
เขาอยู่ตรงนี้ไปอะไรตรงนู้น
อ๋อเหรอ ที่เที่ยวมีที่ไหนอีกวะ
ค่ะก็เดินผ่านไปผ่านมา
ตอนนี้มือกลองเมื่อย มือกลองปวดหลัง
เดิน เดินผ่านไปผ่านมานะคะสามารถมานั่งรับชมรับฟังพวกเรา
ทีม
ขอบคุณ
นะคะ
ชาติ
นะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ทีมชาติให้ตังค์โอ้โห
รับชมรับฟังพวกเรานะคะเล่นดนตรีสดได้นะคะมีเก้าอี้มากมายนะคะบริการตัวเองนะคะ
ทีมชาติให้ตังค์
แล้วก็มีกล่องสีส้มๆนี้นะคะเป็นกล่องรับบริจาคนะคะอาหารน้องหมาน้องแมวของพวกเรานะคะใครไม่มีเงินสดมีสแกนนะคะสแกนได้ค่ะ
สามารถวางของหรือเต้นได้นะครับ
ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องไปกินแล้วข้าวอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าได้ได้ได้โอเค
นี้เป็นช่วงพักเบรกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีการพูดแนะนำสถานที่พูดแนะนำจังหวัดราชบุรีนิดนึงนะครับจาก
โอเค ไปไปไหนน้องพัน
ท่านสนจิ๊บนะครับ
บ๊ายบายนะ
มาจับนี่หน่อยมาจับนี่หน่อย
กินข้าวอร่อยอร่อยนอนหลับดีค่ะ
อันนี้มาจับนี่ไว้เอา มามามา มามา จับไว้ อ่ะจับไว้ก่อน จับไว้นะ
อ่าเรียนเชิญท่าน
เรียนเชิญท่านสนจิ๊บนะครับ ศึกษานิเทศนะครับเทศบาลเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับขึ้นมาพูดอะไรนิดนึงนะครับ
โอ้ย
ครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงดนตรี วงดนตรี
อาร์ เอส Music Band นะครับ
กับครูแปะสั่งลุยนะครับในเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง นักร้องของเราก็ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่าผ่านประสบการณ์มามากมายทีเดียวนะครับคือ นักร้องก็เคยได้รับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศ รางวัล ครับก็จะ รับชมรับฟังนะครับจาก ดนตรีของเราอีกนะครับอีกประมาณอีกสองวันนะครับวันที่เท่าไหร่ครับรู้รู้หรือยัง
อ่าจะมีอีกวันหนึ่งวันที่ยี่สิบหกกับวันที่สามสิบเอ็ดครับ
ครับก็อย่าลืมมาติดตามมาเชียร์มาชม
ใช่ครับ
น้องๆจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีด้วยนะครับ ครับก็จะขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดราชบุรีและก็ชาวจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงทุกๆท่านตลอดจนนักกีฬาทุกๆคนเลยนะครับที่มาแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้าราชบุรีเกมนะครับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาก็จะรับรายงานตัวผู้เข้ารับการอบรมคือกิจกรรมว่าวนั่นเองนะครับที่ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมหลวงยกกระบัตรราชบุรี สำหรับพี่น้องชาว จังหวัดราชบุรีหรือจังหวัดต่างจังหวัดที่มานักกีฬาที่มาก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมหลวงยกกระบัตรราชบุรีหรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรี อยู่นะครับตรง ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนานั่นเองนะครับและก็อยากจะเคารพ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนั่นก็คือวัด วัดอะไรครับ วัดช่องลมนั่นเองนะครับวัดช่องลมเป็นพระพุทธรูปที่
ช่องลม
ให้ความเคารพนะครับชาวจังหวัดราชบุรีเนื่องจากว่าประวัตินะครับก็ขอเล่าประวัตินิดหนึ่งนะครับก็คือมีนายพรานคนหนึ่งนะครับ ออกไปนะเข้าป่านะครับหาผลหมากรากไม้เพื่อที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับพอเข้าป่าไปไปเจอเอาเสือเข้านะครับทีนี้ทำยังไงถึงจะเอาตัวชีวิตรอด นายพรานคนนี้ก็เลยต้องนะครับปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้นะครับเพื่อที่จะให้พ้นจาก น้ำมือของเสือนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นก็ได้บนบานศาลกล่าวก็ถ้าหากว่า อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากว่ามีชีวิตรอดก็จะ นำเอาไม้ ไปทำเป็นพระพุทธรูปนะครับ หลังจากอธิษฐานบนบานศาลกล่าวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเสือก็หนีไปนะครับหลังจากนั้น นายพรานคนนี้ก็เลยกลับมายังหมู่บ้านนะครับบ้านของตนได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นก็เลยชักชวน นะครับ เพื่อนๆชักชวนญาติพี่น้องไปร่วมกันตัดต้นไม้ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ได้มาทำเป็นพระพุทธรูป ก็เรียกว่าพุทธรูปหลวงพ่อแก่นจันทร์เนื่องจากว่าไม้นั้นเป็นไม้แก่นจันทร์นั่นเองนะครับอันนี้คือสำหรับพี่น้องชาว ต่างจังหวัดที่เป็นนักกีฬานะครับอยากจะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ที่หลวงพ่อแก่นจันทร์ได้นะครับ และอย่างหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็ มาดูมาชมก็จะเป็นกิจ พิธีเปิดเปิดการแข่งขันกิจกรรมสำหรับเด็กเยาวชนประชาชน นั่นก็คือกิจกรรมว่าวนะครับและก็จะเป็นการแสดงของ To Be Number One จากโรงเรียนสาธิตพหลโยธินราเมนทรภักดีเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะทำนะครับพิธีปล่อยว่าวอยู่กลางลำแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ที่แห่งนี้หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็จะได้มาร่วมเต้น แอโรบิกนะครับแอโรบิกอยู่กลางลำแม่น้ำหลังจากนั้นก็จะปล่อยนะว่าว นะครับปล่อยว่าวให้ลอยละลิ้วขึ้นสู่บนท้องฟ้านั่นเองนะครับ กิจกรรมว่าวก็จะมีวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และก็วันที่ ยี่สิบสี่ และบริเวณเวทีแห่งนี้นะครับก็จะ เป็นการจัดนะพรุ่งนี้ก็จะเป็นการ แสดงนะครับ ของ นักเรียนจากโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดีหลังจากนั้นก็จะเป็นการจัด ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน หกสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบสี่ รุ่นอายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไปแล้วก็มีกิจกรรมว่าวด้วย สาม วันนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะเป็นการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีวันที่ ยี่สิบหก รุ่นไม่เกิน อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีแล้วก็รุ่นประชาชนทั่วไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นเราก็จะไปชิงชนะเลิศกันนะครับ สามวันด้วยกันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ต่อด้วยวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นการแสดงวงนะครับวง R D S
เอส Music Band ค่ะ
Music Band นะครับต้องจำไว้ให้ดีนะครับพิธีกรของเราก็ยัง พยายามจดจำยังจำไม่ได้ติดโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าน้องๆทุกคนก็ มีความถนัดแล้วก็ร้องเพลงเก่งด้วยเพราะด้วยนะครับนักร้องชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนิวค่ะ
ชื่อนิวนะครับชื่อนิว ขอเสียงปรบมือให้นักร้องของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกคนหนึ่งครับเอกภาพเอกภาพชื่อเล่นชื่อ
ชื่อแม็กครับ
ชื่อแม็กครับ
ครับ
อันนี้สมนะครับ ร้องเพลงเพราะด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมมาเชียร์มาชมกันนะครับในวันที่
ที่ยี่สิบหกนะครับกับวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้นะครับ
ครับอย่าลืมมาติดตามนะครับจากน้องๆเป็นการให้กำลังแรงใจ และที่สำคัญก็คือ อย่าลืมนะครับนำจตุปัจจัยใส่ตู้บริจาคเพื่อที่จะเป็น
ชื่อชื่อพี่โชกุนค่ะ
อาหารแมวนะครับ ครับทุก
มีแฟนแล้วครับ
ทุกคนก็หล่อและก็สวยนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะ มอบหน้าที่ให้กับ วงดนตรี
อันนี้ Music Band สักรอบนึงนะฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ สวัสดี
เอ่อนักบาสตรงนู้นมาจากจังหวัดอะไรคะ แม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนอะไรอร่อยคะ
ครับ
ขอบคุณสนสุการออกแบบด้วยนะครับ
อ๋อ โอเคเลย นั่งดูได้นะอืมนะคะ
มาดูได้นะครับ
อร่อยจริงเปล่า
อยากกินไอติมสตรอเบอรี่จัง รสสตรอเบอรี่ด้วย
เล่นบาสเลยทีเนี้ย
มาจากจังหวัดอะไรครับ แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนโอ้ย
เพิ่งจะถามไปโอ้โห
ก็ว่าขาวจั๊วเลยอะ
มาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปอีกเพลงนึงฮะ ผมไหมฮะทุกคน
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้สิ่งดูของแกงปากเปรี้ยวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถขึ้นไว้คอยวิ่งแซง ทุกคน ไป ยีในจังหวะนั้นไอ้แรงประทาวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดูว่าใครของจริง Yeah, yeah. เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกว่าสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า พ่อแม่มึง พ่อแม่มึง ส่วนไอ้แดงมันเป็นนักสู้มันจึงบูด้วยวิ่งไล่ตีแต่ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันแพ้แต่ว่าเพื่อนมันยืนปืน
ขอบคุณนะคะ
Yeah, yeah ไอ้เขียวสนาสะใจบนหลังกายอะไรวิญญาณก็แดงแต่ไม่ตายมันตายด้วยบ่วงกรรมมันร้อนแรง Yeah, yeah เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกว่าสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่าพ่อแม่มึง
ขอบคุณนะคะ
หน้าตาก็สวยใจก็สวย
หน้ากล่องมีไอจีนักร้องนักดนตรีด้วยนะ
พ่อแม่มึง
จะเป็นครั้งแรกที่จะขอไอจีคนให้ก็วันนี้นี่แหละ
Yes, all right, all right, goodbye.
พี่ป๋อนะคะมือกีตาร์สุดเท่ของเรานะคะโสดจริงจริงใจค่ะ นั สายนะคะมือเบสของเรานะคะก็
มึงก็สู้พ่อมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ข้าวแกง
สดมั้ง สดแหละ
มึงกับซีเมนต์ไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง ว้าว มึงกับสู้พ่อมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ข้าวแกง โอ้เบบี้ หรือแต่ซีเมนต์ไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ย เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกว่าสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่าพ่อแม่ แล้วใครรู้ที่ต้องบอกฉัน และใครที่ถูกกระทำข้างใน และใครที่ได้เป็นนอนร้องไห้ เราไม่ใช่พ่อแม่มึง เจอกันอีกแล้วนะฮะ
น่ารักจริงๆเลย
จังหวัดอะไรนะ
แรง
สมุทรปราการนะฮะ
สมุทรปราการ
จะกินปลาสลิดจะกินปลาสลิด
พ่อแม่มึง
เหนื่อยมาก โอ้โห ขนาด เสียงนะ